วันนี้เราจะมาดูคลิปสั้นที่ไวรัลมากที่สุดใน grow a Garden จาก หนึ่ง ล้านวิวไปยัง ยี่สิบ ล้านวิว มาดูกันว่าคลิปสั้นที่มียอดวิวเยอะนั้นจะดีจริงหรือเปล่า สองหมื่นห้าพัน วิว อะไรอ่ะ ทุกคนมันคืออะไรน่ะ ทุกคนลองอธิบายเองแล้วกัน ผมว่า ผมว่าเราควรไปคลิปมันต่อไปเร็วๆเลยดีกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน วิว ฮะ เคารพ เคารพธงชาติ อันนี้มันฟิลิปปินส์ใช่ไหม โหทุกคน เราสามารถสร้างอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอ สมมติว่าเราสร้างแบบแบบนี้แต่ว่าเป็นธงประเทศไทยอย่างเงี้ย ประเทศไทย หนึ่งแสนวิว oh my god wait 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 oh my god what the hell ทุกคน เอิมพี่พี่นุ๊บพี่นุ๊บพี่พี่นุ๊บสีเหลืองอ่ะ ถือถือถั่วยักษ์มาแต่ทำไมผู้หญิงเขาตามอ่ะ ผู้หญิงชอบเหรอชอบแบบใหญ่ๆ <laughs> ไอโยโยไอโยโยนี่ไม่ใช่ฉันนะ Oh my god วันดีผู้หญิงแบบผู้ผู้หญิงทักเลยอ่ะ hi แล้วผู้ชายบอกว่าไม่ใช่ฉัน แล้วทุกคนดูดูถั่วดิ โอ้โห beanstalk ทำไมมันโคตรใหญ่ขนาดนั้น ตายแล้วหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นวิวครับทุกคนออกจากเกมวันต่อมา สวนของคุณจะเติบโตเมื่อคุณหายไป แล้วก็โดนแฟดจริงอันนี้ ทุกคนเคยเข้าไปในเกมใช่ไหมแล้วแบบ แล้วมันจะมีสักพักหนึ่งอ่ะที่แบบมันจะแฟลชใส่เราอ่ะหนึ่งแสนสองหมื่นวิว โอ้โห ดาบ Excalibur นี่เขาสร้างได้ไงเนี่ย นี่ Grow a Garden ปัจจุบันสามารถสร้างอะไรได้แบบตามใจเลยเหรอ โห แล้วแบบโคตรเข้าอ่ะ สุดยอดจัดสองแสนวิวว่าตา Oh my god นี่ผมดูอะไรอยู่เนี่ย ทุกคนมันคือ มันคือ coconut กับ banana เฮ้ย ใครทำสิ่งนี้แต่งงานกันเหรอ แต่งงานกันใน Grow a Garden Oh my god อันดับสอง Obby ใน Grow a Garden หลังจากที่มีฟีเจอร์เฟอร์นิเจอร์เข้ามาใน Grow a Garden ก็ เยี่ยม ทุกคนสามารถสร้างอะไรก็ได้ Giant Cactus คืออะไร What What มันใหญ่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนมัน อ่าสองแสนสองหมื่นวิว คนเล่นสิบล้านคนใน Grow a Garden อย่างนั้นเหรอ ว้าวสวนอะไรเยอะแยะ เฮ้ย อะไรอ่ะ บอทเหรอ มีแต่บอท หนี หนีเร็วเข้า อ๋อเหมือนแบบล้อเลียนว่า Grow a Garden มีแต่บอทอย่างเงี้ยนะสองแสนห้าหมื่นวิว Oh my god อันนี้คือ raccoon กำลังไปขโมย Candy Blossom แล้วทุกคนลองคิดดูดิ อันนี้แค่แบบเพิ่งสองแสนนะเองอะสองแสนห้าหมื่นวิวเอง มันมีอะไรเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอใน Grow a Garden สามแสนวิวครับทุกคน วิธีได้น้ำผึ้งเหรอ <laughs> วิธีได้น้ำผึ้งก็คือ มันจะใช้ได้จริงเหรอวิธีเนี้ย มันไม่ใช่แบบคนที่แบบจัดฉากหรือหน้าม้าใช่ไหม ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าหัวมันจะมีชื่ออะเนี่ยคนคนนี้ยังมีชื่อเลยทำไมทำไมเขาไม่รู้ สามแสนสามหมื่นวิว Candy Blossom ที่แบบโคตรเล็กเลย เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ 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 อันนี้เท่าไหร่ โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย ศูนย์กี่ตัว สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบเจ็ด กี่ล้าน กี่พันล้านวะเนี่ย What the hell รวยเกินพี่ชาย อ๋อ ยิ่งยิ่งเล็กยิ่งแพงอย่างงี้เหรอทุกคน ผมนึกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งแพง หรือว่ามันคือบั๊กหรืออะไร เท่าที่ผมสังเกตดูว่ามัน มัน มันไม่เห็นมีสถานะอะไรอ่ะ นั่นสิ แล้วทำไมมันแพงได้ขนาดนั้น สี่แสนวิว สัตว์เลี้ยงใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห แล้วใครมีสัตว์เลี้ยงใหญ่ๆบ้างเนี่ยมาอวดกันหน่อยสิ โอ้โห ใหญ่มาก ทุกคนมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนใหญ่บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ คือทุกตัวสามารถใหญ่ขนาดนี้ได้เลยเหรอ ว้าว แล้วดูผึ้งดิ ดุกดิกดุกดิก น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะแบบนี้ก็ถ้ามีสัตว์เลี้ยงใหญ่ๆ สี่แสนห้าหมื่นวิว วิธีทำบั๊กใน Grow a Garden ดูเวลา แล้วก็ไปที่ Blood Moon อีเวนต์นี้จบไปแล้วนี่ อ๋อ ให้แบบให้ให้ถึงเวลา สี่สิบห้า นาที อ๋อ แล้วก็กด auto click รัวๆ ก็คืออยากได้อะไรเราสามารถได้ได้เลยเหรอ ว้าว จริงปะเนี่ย เราไปลองดูไหมเอ้ยแต่อีเวนต์มันหมดแล้วดิ ห้าแสนวิวโบไม่อยากให้ผลไม้โดนขโมย กลัวการได้มีปืน วะฮะเออ ผลไม้ยิงได้ อะไรวะเนี่ย ว้าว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 เต้นโชว์ด้วย อือหือ นี่ Grow a Garden มีปืนแล้วเหรอเนี่ย ห้าแสนหกหมื่นวิว อะไรเนี่ย Grow a Garden ในชีวิตจริงเหรอ แล้วมีรูปหอยทากด้วย โอ้โห เอามา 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 ใส่ใส่เมลอนไป อือหือ นี่ไงใหญ่แล้ว ติดสถานะอะไรเพื่อน <laughs> ขายน่าจะแพงน่าดูนะ หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันวิว เมื่อคุณรอให้น้ำผึ้งมา เอาอย่างนี้เหรอ มันต้องรออย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่นายรอนานไหม น่าจะนานน่าดู แปดแสนวิวครับ บ้านสวยเหรอ สนสวยแน่เลย โห แล้วทุกคนดูสวนเขาดิ โอ้โห ไซส์แบบขนาดคือแบบ perfect มากเลยอะ โอ้ สวยเกิน พี่สาว ว้าว ทุกคนลองอวด ลองอวดสวนของตัวเองมาหน่อย อันนี้สวยจริง เก้าแสนเจ็ดหมื่นวิว at พี โอ วี คุณคือแจน แจนเดล คุณคือแอดมิน <laughs> จริง แอดมินจะชอบอยู่ตรงนี้แล้วพออีเวนต์อะไรมาบูม การเป็นแอดมินมันก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ยหนึ่งล้านวิว Bro unlock Bro unlock เอ่อสัตว์เลี้ยงใน Secret เหรอ อะไรมันคือสัตว์เลี้ยงอะไร เฮ้ย มันไม่มีอย่างนี้สิ นี่มันมังกรอะไรเนี่ย ซองจินอูมาเนี่ย ดูอีกดูอีก อ่ะไข่ระเบิดออกมา แตกออกมา โอ้โห <laughs> มันจะจะตึงขนาดนั้นเลยเหรอมังกรอ่ะ หนึ่งจุดสอง ล้านวิว อย่าขโมย Candy Blossom เด็ดขาด ทำไมล่ะ
Did you just steal my candy blossom?
นี่นายเพิ่งขโมย Candy Blossom ใช่ไหมไม่
Ah, no.
โอ้ว่าตา เดี๋ยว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 อันนี้มันแปลงร่างกลายเป็นกันดั้มเลยไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่นะ ไปสวรรค์เลย มีคนไปสวรรค์แล้วทุกคน อันนี้น่าเป็นคลิปที่ผมชอบมากสุดละ หนึ่งจุดสาม ล้านวิว Grow a Garden อันนี้คือไข่ เท่ากับหอย ได้แต่หอย เจ๊ง อะไรอ่ะ อันนี้ไข่อีเวนต์ มุน ผมไม่ get คือผมไม่ get คือผมไม่ get จริงๆ อธิบายให้ผมฟังหน่อย ผมไม่ get คลิปนี้ ผมก็ไม่ค่อยเล่น Grow a Garden ด้วยสิ หนึ่งจุดสาม ล้านอีกแล้ว Noob ก็ปลูกแบบธรรมดา แล้วมันจะมีโปรอะไรแบบนี้ด้วยเหรออ่ะฮะ ก็ปกติอะ ถ้าเป็นโปรไม่ get ผมไม่เข้าใจ อ๋อ มันแบบกดค้างได้เหรอ ไม่ไม่ใช่ละ อันนี้มันปลูกตาลาเลโลตาลาล่าละเพราะว่ามันผิดเกมแล้วนะเพื่อนเออเพื่อน <laughs> ทำไมมีทุงทุงทุงสาฮูรมันมันไม่มันมันไม่มันไม่ควรมีนะเพื่อนนะหนึ่งล้านห้าแสนวิวครับ นี่อาจจะเป็นสต็อกที่ดีที่สุด Grape Seed Mushroom โอ้โห Mushroom ยี่สิบ กว่าอัน โอ้โหอ๋อ นี่คือดีดีแล้ว โอเค ผมนึกว่าจะเป็นแบบดอกลิลลี่ ดอกล่าสุด หรือว่า ไม่รู้สิ มันคงจะดีได้มากกว่านี้อันนะอืมสองล้านวิวครับ สาม สอง หนึ่ง แอดมินจะลบเหรอว้าสร้างอันนี้ให้ โอ พี หรือว่าจะโดนแบน โอ้โห นี่ไง สร้างให้แล้วไง โอ้โห สรุปแอดมินหวังดีปะเนี่ย อ่านี้สาม สอง หนึ่งแล้วเขียนอะไรอ่ะ สร้างส่วนนี้ให้มัน โอ พี หรือไม่ แกโดนแบนแน่ แล้วพี่แกจัดให้ไง <laughs> แล้วพี่แกจัดให้ไง ดูดิ โอ้โห โอ้โห Candy Blossom อยากได้แฮะ แต่ผมไม่มีสองล้านสองแสนวิว เมื่อเพื่อนคนนั้นทำสวนเหมือนป่า โอ้ my god โห โอ้ my god <laughs> ทำไมมันสวยขนาดนั้นน่ะ ถือว่าดีเยี่ยม สองจุดสี่ ล้านวิว speedrun ใน Grow a Garden ว้าว โอ้ เราควรไป speedrun ตามไหมเนี่ย โอ้โห ตึงเกินพี่ อือหือ obby ใน Grow a Garden ก็มาว่ะสองล้านแปดแสนวิว เมื่อจิ้งจอกของฉันโดนจับได้ว่าขโมย พยายามคุย <laughs> ผมพูดอะไรเนี่ย พยายามขโมยแก้วมังกรแต่ว่าโดนจับได้ ฉันจะไปขโมยแล้วนะ อ่า ไปขโมยเลย แล้วโดน Squid Game จับเหรอ อะไรวะเนี่ยผมไม่เข้าใจ แล้วทุกคนดูนี่นี่ แล้วจะมีแบบ เนี่ย ตัว Squid Game อะมา ไม่รู้คืออะไรแล้วก็ ไม่แน่ใจ ผมเจอลูเมล่าที่
Biggest
ใหญ่ที่สุดใน Grow a Garden
best day. Climbed so high, I needed an oxygen mask.
โอ้โห
Bro, the gardener was up there chilling like it's his Airbnb.
โอ้โห มัน สูงสูง สูงเกิน จนแบบหายใจไม่ออกอะต้องการออกซิเจนเลย
I'm like, do I feed this vibes and protein powder? Yes, have you seen one this gargantuan?
ทุกคนทุก คนเคยเห็นอะไรที่มันใหญ่ขนาดนี้
I saw.
โอ้โห หรือว่ามัน มัน มันใหญ่ขนาดนี้ มันเก็บยังไงก่อน พระเจ้า ทุกคนคิดว่าไอ้แคคตัสใหญ่ๆที่ก่อนคลิปหน้านี้กับไอ้ตัวนี้มันอันไหนมันใหญ่กว่ากันวะเนี่ย อันไหนมันสูงกว่ากันแล้วกัน อืม สามจุดแปด ล้านวิว troll เบคอน แกล้งเบคอน โอ้โห มันมีคนหลงกลได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้ว มันทำได้จริงปะเนี่ย skin แบบเนี้ย แง่แง่แง่เฮ้ย อะไรอ่ะ อีเวนต์ใหม่แน่เลย โอ้โห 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 โอ้ แล้วก็โดนเกรียน what เอาขโมย ไอ้ขโมย เอากลับขึ้นมา <laughs> อะไรครับเนี่ย ห้าจุดสี่ ล้านวิว โอ้ my god หยุดแป๊บหนึ่งได้ไหม bro พยายามที่จะขโมยทั้งสวน แล้วทุกคนดู raccoon สิโคตรใหญ่เลย ขโมยทีไม่เอาไปหมดเลยเหรอ เอาไปหมดเลยไป ผมให้หมดอะอย่างนั้นอะห้าล้านแปดแสนวิว ผมขอค่อยๆแล้วกันนะ สัตว์เลี้ยง อันนี้คือเจ้าของ คนที่มีอันนี้ก็คือคนรวย คนที่อันนี้ก็คือคนที่ boost speed คนที่มีพวกไก่นี้ก็คือ boost speed ในการโตอ๋อเหมือนกับอันนี้ อืมคนที่มี <laughs> คนที่มี raccoon ก็คือนักขโมย ไอ้ขโมย หกจุดสี่ ล้าน ทำไมไม่ตอบแชทเลย เพราะว่าเล่นแต่ Grow a Garden คิดถึงแต่ดิสโก้ คิดถึงแต่ช็อค คิดถึงแต่ Grow a Garden ว่าสต็อกอะไรมาขาย เจ็ด ล้านวิว ฉันรวย
I'm the richest.
ฉันรวย ฉันรวยมาก
Wait, what?
Wait what
I'm richer. But he's the richest.
โอ้โห อันนี้แอดแอดมินเนี่ยแอดมินก็รวย โอ้โห โอเค โอเค เดี๋ยวผมมาอธิบายก่อน ผมพูดมั่วเหลือเกิน คนนี้บอกว่าฉันรวย แล้วก็โชว์ Candy Blossom แบบราคา สิบสาม ล้าน แต่ว่าฉันรวยเกินไปน่ะ แต่นี้คือแบบสองเท่าไหร่เนี่ย สองร้อย กี่พันล้านวะเนี่ย สองร้อยพันล้านเหรอ ไม่ ฉันรวยสุด ไอโชว์สปีด นี่สี่ สี่หมื่นล้าน อันนี้คือ raccoon ตัวโคตรใหญ่ กี่ล้านวะเนี่ย โคตรเยอะ
Wait, what?
อันนี้คือแอดมินครับทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ แกโดนแบนแน่
Richer.
ฉันรวยกว่า เจ้าของก็ต้องรวยก่อนอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีคนที่รวยสุด
Richest. Who?
แล้วใครล่ะ นี่ไง คนที่มีทุกอย่างในเกม <laughs> คนรับซื้อของ แปด ล้านวิวครับทุกคน แข็งเปียกแอปเปิล Frozen Wet Apple แปดจุดหกห้า กรัม โอ้โห เยี่ยม ว้าว ยี่สิบ ล้านวิว โห ทำได้ไงครับเนี่ย อันนี้คือโปรแกรมอะไรเนี่ย ทำไมมันสมจริงขนาดเนี้ย มันไม่ใช่ AI ใช่ไหม มันคือคนทำหรือว่า AI อ่ะ ว้าว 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 อึ้งอึ้งผมอึ้งเลยทันที คลิปสุดท้ายครับทุกคน ยี่สิบเอ็ด ล้านวิว ว้าว สัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden อะไรอ่ะ หมา แล้วหมาเกี่ยวอะไร ผมไม่ get ผมไม่ get คลิปสุดท้ายนี้ ผมไม่ get จริงๆ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้หรือว่าใครชอบคลิปไหนของในคลิปนี้ ส่วนผมชอบไอ้ที่ที่ผู้หญิงเบคอนมันแปลงร่างมันโคตรเท่เลยแล้วมันโคตรฮาทุกคนเน่ะเสียงผมเป็นไรผมก็ไม่รู้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย